วิเคราะห์แนวโน้มตลาดคริปโตและปัจจัยที่อาจส่งผลต่อราคาเหรียญหลักเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง ภาพรวมตลาดและปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตา ตลาดคริปโตเคอเรนซีในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า มีแนวโน้มที่สำคัญ และปัจจัยหลายประการที่อาจส่งผลต่อทิศทางราคาเหรียญหลัก โดยมีทั้งโอกาสในการเติบโตและความเสี่ยงที่ต้องระวัง ปัจจัยเชิงบวกที่สนับสนุนตลาดการยอมรับจากสถาบันการเงิน และการอนุมัติ อี ที เอฟ การอนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ และ Ethereum Spot อี ที เอฟ ในปีที่ผ่านมา ทำให้เงินทุนจากนักลงทุนสถาบันไหลเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง นโยบายสนับสนุนคริปโตของรัฐบาลสหรัฐ หลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนโยบายด้านคริปโตของสหรัฐ มีแนวโน้มเป็นบวกส่งผลให้ความเชื่อมั่นของตลาดเพิ่มขึ้น การพัฒนาเทคโนโลยีและการนำ เอ ไอ มาใช้ ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ กำลังมีบทบาทสำคัญในตลาดคริปโต โดยช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและคาดการณ์แนวโน้มของตลาด การเติบโตของสินทรัพย์ในโลกจริง Real World Assets อาร์ ดับเบิลยู เอ การแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงเป็นโทเค็นบนบล็อกเชนกำลังได้รับความนิยม ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการลงทุน และลดความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ปัจจัยเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อตลาดความตึงเครียดด้านภาษีศุลกากรและเศรษฐกิจโลก สหรัฐอาจเพิ่มภาษีศุลกากรต่อประเทศคู่ค้า ซึ่งอาจกระทบตลาดการเงิน และทำให้สภาพคล่องลดลง ความผันผวนของตลาดตลาดคริปโตยังคงมีความผันผวนสูงนักลงทุน ต้องระมัดระวังกับการแกว่งตัวของราคา ความไม่แน่นอนทางกฎระเบียบ การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบด้านคริปโตในแต่ละประเทศ อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน สอง แนวโน้มราคาและแนวรับแนวต้านของเหรียญหลักบิตคอยน์ บี ที ซี ราคาณปัจจุบัน เก้าหมื่นหนึ่งพันสามสิบสาม ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ แปดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และ แปดหมื่น ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ แปดหมื่นแปดพันสองร้อย ดอลลาร์ และ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายหากทะลุแนวต้านที่ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ Ethereum อี ที เอช ราคาณปัจจุบัน สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหก ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ และ สองพัน ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายหากทะลุแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ